เออ
เป็นหนุ่มมัง
สวัสดีค่ะ
มังโกะแล้ว
ป้องก็มีอย่างนี้ด้วยแบบ
มังโกะ
อะไรนะป้องอย่างเงี้ย
ไอ้จะเป็นบอลก็คือมินิเมาส์มินิ
บ้องบ้องบ้องเพื่อ
แสง
เมาส์มินิเมาส์นะ
วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทาครีมให้ขาค่ะ
สวยนะ
เราบีบครีมใส่ฝ่ามือนะคะ
ขาวภายในห้านาที
อะไรอะไร
ค่ะ เราก็ยกขาขึ้นมา
เล่นเสาร์อาทิตย์ ทำอะไรเหมือนเที่ยวเปลี่ยน
ไม่ต้องรอ
นั่งควบคุมไงให้
เราต้องอย่างนี้
มีลูกน้องแต่งหน้า
อันนี้มาแบบแนว Taylor Swift
ไม่รู้ลูกแมวตายตอนเช้าข้าง
อย่าง
ไม่
กำแพง
นี้นะคะ
อุ้ยเป็นไงแบบนี้เป็นไฟอย่างนี้เลยเหรอ
พอค่ะไม่พอไม่พอมันไม่ซึมมันไม่ซึมตบค่ะ
เออมันตายเนี่ยดูดิ
อุ้ย
ตบ
ลายเต็มปากข้างกำแพงบ้าน
เอิ่มขนาดนี้ถีบเลยดีกว่าไหมคะ
ตาย สงสารเนาะ
โอ้แข็งเลยอ่ะ
ตบค่ะตบตบตบกล้ามเนื้อจะกระชับด้วยนะคะ
งงมากเลยลายแข็งแข็งมากเลยอ่ะ
เห็นไหมคะ คุณเห็นไหมคะว่าขาของเรา จะขาขึ้นมาเรามาจะติด
อนาถอ่ะ
เออไม่ใช่เราจะมาเทียบขากัน
ตื่นมาฉันอะไรวะ
นี่คือขาธรรมชาติเออ
ธรรมชาติมาก
ธรรมชาติมากนะคะ จะออกสีขาวเหลืองๆนะคะ อารมณ์เหมือนใส่ถุงน่อง ซึ่งมันใส่ค่ะ แล้วก็ <laughs> นี่เป็นขาขาวแบบเทียมๆ แต่ก็ขาวปะล่ะ
ขาว
ขาวปะล่ะ
ขาวไหมล่ะ
และนี่ก็ถึงเวลางานเดินแบบของเราแล้ว
ใช่คุณผู้ชมต้องมาให้กำลังใจเรานะคะ
เธอเปิดปะ
เราจะเดินแบบให้โชว์หนึ่งรอบ
เดี๋ยวก่อน
ไป คนแรก
อ่ะ
แกไป
ปัญญาอ่อนพอสองคนเนี่ย
เออมันก็ไปด้วยกันได้นะ
ต้องไปเป็นสองคน
สายแบลค่ะวันนี้ นี่ คุณได้ค่ะ โพสคู่ วิธีการโพสนะคะ
ก็ตัดแต่งกับพิธีกรถึง
หนึ่งสองสามอัพสะบัดแอร์ เราจะมาดูกันนะคะว่า เอ่อ นมใครใหญ่กว่ากัน
เหนื่อยนะ นี่นะคะวิธีเวลาเจอผู้ชายนะคะเราก็แค่ทำอย่างนี้ค่ะบีบนมเข้ามาบอมบอมแล้วก็เสยค่ะบอม
มา
บอมเสยค่ะ
ทำยังไงนะคะ อย่างนี้เหรอ
อะค่ะ หนีบหนีบนมค่ะหนีบนมบอมบอมแล้วก็เสยบอม
หนีบนม เบิ้มคือพี่เบิ้มใช่ไหม
บอม เสยอย่างนี้
พี่เบิ้มใช่ไหม
นมเบิ่มเบิ่ม
อ๋อนมเบิ้มเบิ้มไม่ค่ะ
ได้ค่ะ
สองคนนี้
อันนั้น เราไม่มีส่วนบนให้ขายเราขายส่วนล่าง
อ่ะ
เราก็ถกขึ้นมาเลยค่ะแล้วเราก็ใช้อย่างนี้ค่ะพี่ค่ะพี่ส่งหนูหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยรึบรึบรึบอย่างเงี้ยเออ
สามคน ส่งมาใช่ไหม
ใช่
ส่งไปแล้วนี่
ขาก็มีค่ะขาก็มี
ไม่ได้ได้แต่รูปเดียวหมดเลย
ขาก็มีเหรอคะ
ขาก็มี มีค่ะมีมีมี
ไม่ค่ะโอ้โห
อ๋อยังยัง แค่สองคนยัง
เรามีคนมาอยู่ในกล้องเราด้วยแล้วนั่นก็คือพี่พึ่งเลยค่ะ
โอ้ยนางบ้ากับเราด้วย
คืออะไรอ่ะ
นางตัวสูงมากย่อหน่อยค่ะย่อหน่อยย่อหน่อย
อ๋อ เอ้าตกใจฉันก็นึกว่าได้กับกระจก
ไม่กับผิดเรื่องแข่งกัน
หลังจากที่เราดูสาวเสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะมาติดตามผลงานพวกเราสองคนด้วยนะคะ
แต่ก็งงเอ๊ะ ไม่ใช่แนวพี่
บ๊ายบายค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้แนวนี้เออก็งง